นึกว่ากำลังดูสามารถพยัคฆ์อรุณนี่คือชูการ์เรย์ลีโอนาร์ด
Head movement ever felt.
ไม่รู้ว่าพี่สามารถพยัคฆ์อรุณมีไอดอลเป็นชูการ์เรย์ลีโอนาร์ดหรือเปล่าแต่สไตล์การชกนั้นคล้ายคลึงกันมาก วิธีการโยกตัวหลบหมัดคู่ต่อสู้โชว์สายตาปฏิกิริยาในการหลบซึ่งแน่นอนวิธีการบุกอาจจะไม่เหมือนกันแต่ก็มีหลายๆจุด ที่มันคล้ายจริงๆมันคล้ายหรือเปล่าลองช่วยกันดู ไปดู
Leonard was so good at this because
ดูการ ปล่อยหมัดของคู่ต่อสู้และการโยกหลบของเรียวนาร์ดครับเนี่ย โอ้โห
low guard really helped him by giving
นี่ไม่โดนนะ โดนไม่โดนดูนะ
intercept his opponent's punches, but went individually.
โยก การ โรการ
Usually, Leonard didn't and often
ดึงการ สลิป
by committing only throwing once there was a break in his opponent's rhythm.
บางครั้งก็ไม่ ขยับขาบางครั้งก็
One thing at a time,
สเต็ปก็มี
he could perform that one movement to the very best of his ability.
คลิปที่แล้วผมปล่อยไปรอบหนึ่งแล้วนะครับอันนั้นจะเน้นสเต็ปเท้า แต่
Better reaction time.
ในคลิปนี้
Leonard or did have some of the best timing ever.
ดูการ ยืนแบบปักหลัก บ้าง
This got me throwing something back.
สเต็ปเท้าไม่ต้อง
So Leonard followed the same mentality.
โอ้โห
Sugar Ray is known for his blazing fast cover four punches,
ปล่อยแบบ ขวาสองครั้งเลยอ่ะ
then defending his opponent's counter,
คือแตกต่าง
then going right back to attack.
จากคลิปที่แล้วเยอะมากครับเรียวนาร์ดเนี่ย
You throw more than three punches without your competitor
คลิปก่อนเหมือนมูฮัมหมัดอาลีเลยครับคือเคลื่อนที่ไปเรื่อย แต่อันนี้เขาเหมือนโชว์ให้ดูอีกสไตล์หนึ่งครับที่ เรียวนาร์ดสามารถ
Forgive him from thinking it was a totally different boxer at the beginning of his fights
ทำได้ ดูสิ คุณว่า
that you could be his weight into them and roughing them up.
คล้ายใคร บางคนหรือเปล่าล่ะ
Stage, Leonard would just lob power shots with little to no setup, shifting forward
ดูซะก่อน ว่าระดับ เลีโอนาร์ดทำไมถึงมีชื่อเสียงขนาดนั้นผ่านมาหลายยุคหลายสมัยก็ ยัง
or taking them to the ground.
เป็นที่จารึก
Sugar Ray Leonard, for all these reasons and more,
อีลำ ตัวลำตัว
never was a fighter so worthy.
แล้ว มันทำให้ผมนึกถึงไรอันกาเซียเวลารวมหมัดอัดล่างสลับบนทำให้นึกถึงวิธีการหลบของพี่สามารถพยัคฆ์อรุณแล้วก็ทำให้เห็นภาพคาเนโลในบางจังหวะ ซึ่งอันนี้ไม่รู้นะว่าเขาคือต้นแบบของคาเนโลหรือเปล่าต้นแบบของไรอันกาเซียด้วยหรือเปล่าแต่ boxing ในสมัยก่อน แน่นอนพวกเขาก็อาจจะเป็นไอดอลของคนในยุคปัจจุบันของหลายๆคนด้วยส่วนใครที่รอการแข่งขันของรชตะอยู่นะครับมีหลายคอมเมนต์ถามถึงมาในอีก1เดือนกว่าๆเราจะลงแข่งกีฬามหาวิทยาลัยแห่งชาติซึ่งตอนนี้รชตะอาจจะฝึกงานอยู่ผมก็เลยให้เขาเข้าไปร่วมฝึกในค่ายมวยที่เกาะสมุยก่อนส่วนจะเป็นค่ายไหนอะไรยังไงเดี๋ยวว่างๆจะเก็บภาพมาฝากนะครับและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม